สวัสดีครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่การวิเคราะห์ข้อมูลอะไรที่ซับซ้อน แต่เป็นเรื่องราวที่ ลึกซึ้งมากๆเลยครับ เป็นเรื่องของความเคารพ พิธีกรรม แล้วก็ความทรงจำนะครับ ผ่านประสบการณ์ของลูกศิษย์คนหนึ่งที่ต้องบอกลาอาจารย์เป็นครั้งสุดท้าย โหแค่ประโยคเดียวเนี่ยนะครับหนึ่งชีวิตหมดลมไปต่อหน้าต่อตา คือมันเซตโทนของเรื่องทั้งหมดเลย มันเป็นการเปิดฉากการเดินทางที่ต้องบอกว่า ทรงพลังมากๆ ที่จะพาเราไปติดตามช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ผ่านมุมมองของลูกศิษย์คนนี้ เอาละครับ เรามาย้อนเวลากลับไปกัน เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีก่อนครับ ในห้องผู้ป่วยของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ช่วงเวลาที่มันเงียบที่สุดก็คือช่วงเช้ามืดนั่นเอง ตอนนั้นเป็นเวลาตี 4:30ครับ ลูกศิษย์คนนี้ก็เข้ามาทำหน้าที่เฝ้าอาจารย์บรรพตต่อ คือต้องบอกว่าสภาพตอนนั้นก็ทั้งเหนื่อยทั้งง่วงนะครับ เพราะว่ามันรับช่วงต่อจากเพื่อนอีกคนที่เฝ้ามาตั้งแต่ตี 2แล้ว ก็นั่งลงตรงหน้าจอมอนิเตอร์วัดสัญญาณชีพนี่แหละครับ แล้วคำสั่งของพยาบาลก็ยังก้องอยู่ในหัวเลยครับ เป็นคำพูดง่ายๆนะครับว่า ถ้าเครื่องร้องหรือจอแสดงเส้นตรงให้กดเรียกนะคะ โอ้โห มันเป็นคำสั่งที่เรียบง่ายก็จริง แต่ว่าณวินาทีนั้นเนี่ยมันมีน้ำหนักมหาศาลมากเลย ขณะที่สายตาก็จับจ้องไปที่ตัวเลขบนหน้าจอที่มันค่อยๆ ลดลงช้าๆ แล้วเขาก็ลุกไปยืนที่ปลายเตียงครับ ลองเอามือไปสัมผัสที่เท้าของอาจารย์ แล้วก็พบว่ามันเย็นเฉียบเลย คือความรู้สึกนั้นนะครับ มันเหมือนเป็นสัญญาณที่ชัดเจนกว่าตัวเลขบนจอซะอีก มันเป็นความรู้สึกที่บอกว่า นี่คือจุดสุดท้ายแล้วจริง ๆ แล้วช่วงหลังตี 5เป็นนิดเดียวครับ สิ่งที่เฝ้าระวังมันก็มาถึง เส้นกราฟที่เคยขยักขึ้นลง มันค่อยๆราบลง จนกลายเป็นเส้นตรง ท่ามกลางความเงียบสงัดในห้องนะครับ ลูกศิษย์คนนี้เล่าว่าเขารู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัวเลย มันเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนมากนะ คือส่วนหนึ่งก็โล่งใจที่อาจารย์ต้องไม่ต้องเจ็บปวดทรมานอีกต่อไปแล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งมันคือความช็อกที่ได้เห็นความตายจะๆเป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วเสียงของคุณหมอก็ดังขึ้นเบาๆ แต่ชัดเจนครับ เสียใจด้วยนะคะ อาจารย์ท่านไปสบายแล้วค่ะ ประโยคนี้แหละครับที่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นทางการขึ้นมา และจากตรงนี้ไปมันคือการเริ่มต้นของขั้นตอนต่างๆ ที่ต้องทำต่อไป เอาละครับ พอสิ้นลมหายใจสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเหมือนกับการเดินทางอีกบทหนึ่งได้เริ่มต้นขึ้นทันทีเลยนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่การเดินทางย้ายร่างจากโรงพยาบาลไปที่วัดนะ แต่มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยหน้าที่ ทั้งในแง่ของวัฒนธรรม ความเชื่อ แล้วก็เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกล้วนๆเลย คือหลายชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับ มันจะเป็นช่วงเวลาของภารกิจที่ต้องทำกันอย่างเงียบๆ แล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนเลย เริ่มตั้งแต่ผู้ช่วยพยาบาลเข้ามาทำความสะอาดร่างกาย ใช้สำลีอุดตามทวารต่างๆ ตามความเชื่อ แล้วก็สวมผ้าอ้อมผู้ใหญ่กับเสื้อผ้าชุดใหม่ให้อาจารย์ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการให้เกียรติครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะนำร่างไปเก็บรักษาไว้ที่ห้องเก็บศพ เพื่อรอทำพิธีต่อไปครับ และตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมาก จากขั้นตอนที่ดูเป็นวิทยาศาสตร์ในโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ตัดภาพมาที่บนรถตู้ขนส่งศพ มันกลายเป็นเรื่องของพิธีกรรมทางจิตวิญญาณล้วนๆเลย ลูกศิษย์คนนี้ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองก็ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต อย่างเช่นการโปรยเหรียญเพื่อเบิกทาง หรือการจุดธูปในรถเพื่อบอกกล่าวเส้นทางให้ดวงวิญญาณของอาจารย์ เดินทางไปสู่วัดโดยสวัสดิภาพ พอเดินทางมาถึงที่วัดแล้วนะครับ บทบาทของผู้ดูแลครั้งสุดท้ายของลูกศิษย์คนนี้ก็ยังไม่จบนะครับ และที่วัดนี่เองที่เขาต้องเจอกับสถานการณ์เฉพาะหน้าที่คาดไม่ถึงเลยจริง ๆ นะครับ ซึ่งมันมีความหมายกับเขามากๆ พิธีแรกที่จะเกิดขึ้นที่วัดก็คือพิธีรดน้ำศพนะครับ ซึ่งหลายคนคงจะคุ้นเคยกันดี มันเป็นประเพณีที่สำคัญมากๆเลยนะ เพราะมันเป็นเหมือนโอกาสสุดท้ายแล้ว ที่ญาติญาติๆเพื่อนฝูง หรือลูกศิษย์จะได้แสดงความเคารพ ได้ขอขมา แล้วก็ได้อำลาผู้ล่วงลับแบบใกล้ชิดที่สุด แต่แล้วมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาครับ เป็นปัญหาที่ไม่มีใครคาดคิดเลย คือหลังจากที่เตรียมร่างของอาจารย์มาจากโรงพยาบาลเนี่ย มือของท่านอยู่ในท่าพนมมือ แล้วมันเกิดแข็งตัวขึ้นมา ผลก็คือมันทำให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยไม่สามารถที่จะรดน้ำลงบนฝ่ามือตามธรรมเนียมได้ ในตอนที่ทุกคนกำลังสับสนว่าจะทำยังไงดีนะครับ จู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่ของวัดคนหนึ่ง มองตรงมาที่ลูกศิษย์คนนี้เลย และก็พูดกับเขาด้วยประโยคสั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งมากว่า ต้องจับไว้นะ คำพูดนั่นแหละครับ มันเหมือนการมอบหมายหน้าที่ครั้งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดให้กับเขา เขาก็นั่งลงข้างๆร่างของอาจารย์นะครับ แล้วก็ใช้มือของตัวเองเนี่ยค่อยๆ ประคองมือของอาจารย์เอาไว้ เพื่อให้แขกทุกคนที่ต่อแถวกันยาวเหยียดเนี่ยสามารถรดน้ำศพแล้วก็กล่าวคำอำลาได้จนครบทุกคน มันเป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายที่โอ้โหมันใกล้ชิด แล้วก็เต็มไปด้วยความหมายจริง หลายคนอาจจะคิดว่าพอจบพิธีที่วัดแล้ว เรื่องราวการอำลาก็น่าจะจบลงใช่ไหมครับ แต่สำหรับลูกศิษย์คนนี้มันไม่ใช่เลยครับ หน้าที่ในการดูแลและระลึกถึงอาจารย์ของเขายังคงดำเนินต่อไปอีกหลายปีเลย ไทม์ไลน์นี้มันแสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าการอำลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เหตุการณ์วันสองวันแล้วจบ แต่มันเป็นกระบวนการที่ยาวนานมาก เริ่มตั้งแต่วันเผาที่เขาเป็นคนช่วยเก็บอัฐิของอาจารย์เพื่อนำไปบรรจุไว้ที่วัดที่บ้านเกิดของท่าน เวลาผ่านไปเกือบ 2 ปีนะครับตอนที่คุณพ่อของอาจารย์เสียชีวิต พระท่านก็แนะนำให้ลอยอังคาร เขาก็เป็นคนนำอัฐิของอาจารย์ไปลอยที่แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยตัวเอง จนกระทั่ง 5 ปีผ่านไปครับ ในวันอากาศหนาวๆวันหนึ่ง ความทรงจำในห้องเฝ้าไข้วันนั้นมันก็ผุดขึ้นมาในหัวอย่างชัดเจน จนกลายเป็นที่มาของเรื่องเล่าเรื่องนี้นั่นเองครับ และถึงแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีนะครับ เขาก็ยังคงระลึกถึงคำสอนของครูเสมอ เขาบอกว่า ผมไม่เคยลืมครับคำสอนครูทุกอย่าง ถึงแม้ว่าในชีวิตจริง อาจจะทำตามที่ครูสอนได้ไม่ทุกเรื่องหรอก แต่เขาก็บอกว่าเขาพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อเป็นการให้เกียรติครูของเขา และเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้กับเรานะครับว่า อะไรคือมรดกที่แท้จริงที่ครูผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งจะทิ้งไว้ให้ ซึ่งคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในตำราเรียนหรือในห้องสี่เหลี่ยมเสมอไปนะครับ แต่อาจจะอยู่ในการกระทำเล็ก ๆ ที่เต็มไปด้วยความเคารพ หน้าที่และความระลึกถึง ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ คือมรดกที่มันจะยังคงก้องอยู่ในหัวใจของลูกศิษย์ไปอีกนานแสนนาน